สี่กับแปดเนี่ยไปจับ เนี่ย ก็ถ้าลองจับไปนี่นี่เนาะเออก็ไม่แน่แต่มันอาจจะหลายชุดเนาะหลักร้อยแปดกับสี่นี่ก็ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับนั่นแหละนะครับเนาะก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับในปกสลากในงวดนะครับของเฉพาะวันที่สิบหกของกลางเดือนนะครับเป็นพันธุ์พืชและสัตว์นะครับเป็นนามพระราชทานเนาะซึ่งสูตรเนี้ยในงวดที่แล้วนะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนก็เข้าไปตรงๆศูนย์เจ็ด เน้นว่าบนก็มาตรงๆด้วยนะครับอันนี้ก็โชคดีถูกกันเยอะอยู่นะครับเนาะอ่านะครับถ้ามันเยอะไปก็หาตัวเด่นมาสักตัวนะครับงวดที่แล้วงวดก่อนๆเด่นศูนย์มาก็อาจจะจับแค่เด่นศูนย์ก็ได้เนาะเออแถมมาออกในงวดที่แล้วด้วยนี่ เนาะอืมนะครับนั่นแหละนะครับเนาะเราก็จะมาตามกันต่อสูตรนี้ นะครับสลับเข้าบนบนล่าง บนงวดที่จะถึงนี้ คงจะเป็นล่างละสินะล่างจะเป็นในเลขไหนเรามาดูกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับวันที่สิบเจ็ด นะครับสูตรนี้เราจะใช้นะครับในปกสลาก เราใช้พยัญชนะนะครับข้างหน้าสองตัวเนาะแล้วก็ท้ายสองตัวก็จะเป็นปอปลาทอทหาร ปอปลาทอทหารนะครับแล้วก็ออ่าง แล้วก็จะเป็นในที่ในมอม้า เหมือนเดิมเลยนะครับลำดับพยัญชนะนะครับ ปอปลานี่ก็ยี่สิบเจ็ด สองสามนะครับทอทหารแล้วก็สี่สามออ่าง แล้วก็จะเป็นในที่ในสามสามบอม้านะครับ เราจะจับนะครับจับ ในที่ในตัวนี้นะครับ จับให้เป็นในหลักสิบเนาะแล้วก็จะเอาใน สองตัวตัวนี้บวกกัน พยัญชนะ ตัวแรกกับตัวสุดท้ายในหลักหน่วยนะครับเอาเฉพาะในหลักหน่วยหลักสิบไม่ต้องไปนับเอานะครับ นั่นแหละก็จับได้นะครับเจ็ดบวกกับสาม ก็จะเป็นสิบ ก็คือศูนย์ ตรงนี้เราจะเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มเนาะจากศูนย์ก็จะได้หนึ่งแล้วก็ลดแต้มมา ก็จะได้เก้านี่แหละเราจะเอาตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับส่วนหลักหน่วยเราจะจับทั้งหมดนี้จับบวกกัน นะครับทุกๆตัวเลยในที่ในหลักหน่วยเนี่ยเจ็ดบวกกับสาม บวกกับสาม แล้วก็บวกกับสามเนี่ย เพื่อที่เราจะเอาตัวนี้มาเป็นในหลักหน่วย จับบวกได้เท่าไหร่ก็จับเพิ่มแต้ม เจ็ดบวกกับสามเป็นศูนย์ นะครับสาม ศูนย์บวกกับสามได้สาม สามบวกกับสามก็จะเป็นหก ตรงนี้เราเพิ่มแต้มเนาะหก นะครับก็จะเป็นเจ็ด แล้วก็แปด นั่นแหละแล้วก็มาจับคู่นะครับ ผล ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในงวดนั้นครับออก ห้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ด นี่นะครับ มานะครับ เนี่ยเก้าเนี่ย เก้าเจ็ด นั่นแหละนะครับเนาะ ถ้าเท่าที่ดูเนี่ยผมลองดูว่าเนี่ยลองลดแต้มตรงเนี้ย กับลดแต้มตรงเนี้ยจากเก้าก็จะเป็นแปดเนี่ยลองมาจับสามตัวนี่ก็ไม่แน่เนาะเนี่ย ห้า ห้า เก้า เจ็ดเนี่ย นะเรามาดูในงวดถัดไปเนาะว่าจะจับแบบเนี้ย มาไหมนะครับ ต่อมานะครับในงวดของวันที่ สิบหก มีนาคม สิบหก มีนาคมก็นำสองตัวเหมือนเดิม ปอปลารอเรือนะครับสองตัวหน้า สองตัวท้ายก็จะเป็นดอเด็กแล้วก็ ลอลิง เหมือนเดิมลำดับพยัญชนะนะครับ ก็จะเป็นปอปลาสองเจ็ดลอลิง สามสิบหกดอเด็กสองศูนย์เนาะแล้วก็จะเป็นในที่สาม หกลอลิงนะครับ เหมือนเดิมเลยข้างล่างตัวนี้จับไปเป็นในหลักสิบ เจ็ดบวกกับหก ก็จะได้สิบสามเนาะก็คือสาม เพิ่มแต้มไปก็จะได้สี่ลดแต้มมาก็จะเป็นสอง ก็จะได้ในที่ในสอง สาม สี่ ส่วนตัวที่มาจับนะครับในหลักหน่วยจับทั้งหมดนี้บวกกัน ทุกพยัญชนะในที่ในหลักหน่วย เจ็ดบวกกับหกเป็นสิบสาม สามบวกกับศูนย์เป็นสาม สามบวกกับหกก็จะได้เก้า ตรงนี้จะเพิ่มแต้มนะครับข้างบนเพิ่มแต้มลดแต้มตรงนี้จะเพิ่มแต้มเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้ในตัวเลขในชุดนี้นะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับในงวดนั้นก็ออกแปด แปด หก เจ็ดนะครับแล้วก็ล่างศูนย์ สาม นะนั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ สามอยู่ตรงนี้นะวันนี้เป็นตัวกลับเนาะอืมนะครับถ้าล่างนี่น่าจะเป็นตัวกลับหรือเปล่า นั่นแหละที่ผมบอกเนี่ย ถ้าลองลดแต้มตรงนี้เก้าก็เป็นแปด สองก็จะเป็นหนึ่งเนี่ยเอาหนึ่งกับแปดเนี่ย มาเป็นเด่นบนเนี่ยนี่ก็มาในหลักร้อยงวดก่อนแปดกับห้าเนี่ยเอาแปดกับห้ามาเป็นในหลักร้อยนี่ก็มาห้า เออลองดูในงวดนะครับของสิบหกมิถุนายนนะครับก็จะเป็นใน งวดนี้นะครับก็พยัญชนะสอง ตัวหน้านะครับ ก็จะเป็นนอหนูกอไก่ แล้วก็สองตัวท้ายทอทงนะครับแล้วก็รอเรือเนาะ เหมือนเดิมลำดับพยัญชนะนะครับนอหนู สองห้าศูนย์หนึ่งเป็นกอไก่ แล้วก็สองสี่ทอทงแล้วก็รอเรือสามสิบห้า เหมือนเดิมเลยนะครับ นำ ตัวนี้เป็นเป็นหลักสิบนะครับห้าบวกกับห้าก็จะได้ศูนย์ เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหนึ่งลดแต้มมาก็จะเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยเราจับทั้งหมดนี้บวกกันในหลักหน่วย ห้าบวกกับหนึ่งได้หก หกบวกกับสี่ก็จะเป็นศูนย์นะครับหกกับห้าก็จะได้ห้า หก เจ็ดเนี่ย ถ้าจับคู่เนี่ย ก็จะเป็นนะครับในที่เก้า เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดเนี่ย นั่นแหละนะครับผลที่ออกเลยก็จะเป็นนะครับ ในที่ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสอง นั่นแหละนะครับเนาะ บนก็มานะครับ ศูนย์ เจ็ด นั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าต่อเนื่องเลยเนาะนะครับเนี่ยแหละ ก็ที่ผมบอกเนี่ยถ้าลองลดแต้มตรงนี้ก็อาจมันจะมาเป็นในหลักร้อยเนี่ย จากเก้าลดเป็นแปดตรงนี้จากห้าลดเป็นสี่เนี่ยก็เอาสี่กับแปดเนี่ยไปจับ เนี่ย ก็ถ้าลองจับไปนี่นี่เนาะเออก็ไม่แน่แต่มันอาจจะหลายชุดเนาะหลักร้อยแปดกับสี่นี่ก็ลองไปจับกับชุดนี้ มันมาบนนะครับในงวดนี้จะลองจับได้หรือเปล่าถ้าจับไม่ได้ก็เอาไปเป็นหลักร้อยแล้วกันเนาะซึ่งในงวดล่าสุดก็จะเป็นนะครับ ผีเสื้อ กลางคืนสิรินธรเนาะในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคม สองตัวหน้านะครับก็จะเป็น นะครับผอ พึ่งเด้อแล้วก็จะเป็นในที่ใน สอเสือ ส่วนในสองท้ายก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ทอทงกับรอเรือ ก็ลำดับพยัญชนะนะครับผอพึ่งยี่สิบแปด สอเสือนี่สี่สิบนะครับ ยี่สิบสี่ทอทงแล้วก็ สามสิบห้าเป็นรอเรือ เหมือนเดิมเลยนะครับเราจะเอาตัวนี้เป็นเป็นในหลักสิบ ก็จะเป็น แปดบวกกันกับห้าก็จะได้สิบสามเนาะสาม เพิ่มแต้มไปนะครับลดแต้มสอง สาม สี่ในหลักสิบ ส่วนตัวที่มาจับนะครับก็นำแปดบวกกับศูนย์เป็นแปด แปดบวกกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกกับห้า ก็จะได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้าเพิ่มแต้มไปนะครับ ถ้าจับคู่ก็จะมี ในที่ในสอง สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้า นี่แหละนะครับ ล่าง เนาะในที่ผมบอกเนาะมัน สลับนะครับเข้าบน วันนี้เข้าล่าง เข้าบน วันนี้น่าจะเป็นล่างนะครับล่างก็ล่างในตัวกลับนะครับเหมือนในงวดนี้แหละเนี่ยเห็นไหมครับสอง สาม สี่เหมือนกันเลย เนี่ยสอง สาม สี่อันนี้ก็สอง สาม สี่เหมือนกัน นั่นแหละเพราะว่ามันเหมือนในงวดนี้เนี่ย เนี่ยที่มันมาบนเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกัน เนาะน่าสนใจ ถ้ามาในล่าง ก็เอาไปเป็นในตัวกลับแล้วกันนะครับเนาะ ตัวกลับ สองเจ็ด อ่ะเจ็ดสองอ่ะงวดที่แล้วเน้นให้เนาะอืมนะครับไม่มาตามในงวดนี้แหละเจ็ดสองสองเจ็ดนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ ที่ดูเมื่อกี้นะครับ หนึ่งลดแต้มเนาะสองหนึ่งแล้วก็เจ็ดเป็นหกเนี่ยเนี่ยก็แสดงว่าหนึ่งกับหกเนี่ย น่าจะมาในหลักร้อยไหมนะครับ เนี่ยผลครั้งก่อน มาแปด ครั้งนี้ก็มาแปด ครั้งนี้แปดกับห้าก็มาห้าเนาะ อ่าอันนี้มาล่างแถวล่างแถวล่าง แถวบน นี่แถวบนหนึ่ง หนึ่งมาในหลักร้อยหรือเปล่าเนี่ยจะเหมือนกันกับงวดนี้หรือเปล่า อ่ะนี่แหละนะครับ หลักร้อยนะครับ หนึ่งหกในหลักร้อยแล้วกัน อ่ะหรือจะในชุดนี้มันจะเข้ามาบน อ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนี่แหละครับ สองตัวล่างนะครับก็นำไปซื้อตัวกลับเนาะก็ขอให้สูตรนี้ครับเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในงวดของวันที่สิบหก มิถุอ่ะโมเมนต์ตัวละสิบหกกรกฎาคมเออนะครับนั่นแหละนะครับเนาะก็ลองแคปหน้าจอกันไปพิจารณากันนะครับก็หรือจะดูในปกสลากนี้ผมว่าเลขมันก็อยู่ในปกสลากนี่แหละนะครับเนาะ ส่วนในนะครับ ในที่ลงในงวดก่อนเนี่ย เนี่ยเนาะในสูตรนี้ที่ว่าล่างเน้นล่าง ซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ย เพราะว่าสูตรนี้ใช้ใน สี่ตัวท้ายเนาะพยัญชนะนะครับ สี่ตัวท้ายกับงวดนั้น ก็น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า ซิลินทอนเนาะเนี่ยมันลงท้ายด้วยซิลินทอนเหมือนกันอ่าก็เป็นเนี่ย ก็คือเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ลงท้ายเหมือนกันพยัญชนะ ก็คือ สูตรนี้สองตัวล่างเนี่ย ใช้แค่ สี่ตัวท้ายเนาะ งวดที่แล้วเนี่ย ถ้าลดแต้มศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สองเนี่ย ก็ตัดตรงนี้ไปเนาะมันได้มาเนี่ย นั่นแหละ ซึ่งถ้าเอาแบบเดิมเนี่ยก็นี่แหละในชุดนี้แหละ เนี่ย แถวหนึ่งแถวสองแถวสามนี่แหละ ก็มันชนตัวนี้ไหม มีไหมล่ะ มีนะครับ เออหรือมันมันหรือมันจะมาในตรงนี้เพราะว่าเนี่ยมันไม่ค่อยมาตรงนี้เนาะผมก็เลยตัดออก เนี่ย เนี่ยไม่ค่อยมานะครับ งวดก่อนงวดก่อนออกอ่า งวดที่เป็นนก แปดศูนย์เจ็ด เก้าสอง อืมนะครับ นี่แหละนะก็ลองนำไปพิจารณากันดู เก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองนี่หรือจะเป็นเก้าสามนี่เก้าสามสามเก้านี่ก็ชน ในตรงนี้ นี่ นี่ถ้าคิดว่ามันจะมาเนี่ยก็จับไปนะครับหรือนี่เลย ชนในคู่นี้ คู่เดียวนี่เก้าสี่อันนี้ก็สี่เก้านี่เนี่ยอันนี้จับให้ตรงๆไปเลยนะนี่ งวดที่แล้วมาเก้าสองเนาะถ้าลดแต้มไปอีก อ่ะนี่แหละทั้งสองแบบนี้ล่างนะครับเน้นล่าง ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรล่างที่ใช้เฉพาะในงวดที่เป็น นะครับในงวดกลางเดือนเหมือนกันนี่แหละ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสูตรนี้ ใช้เฉพาะในงวดที่เป็นนามสัตว์เท่านั้นนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับนี่แหละ หรือว่าจะมาดูตัวเลข ในตรงนี้แหละนะครับเนาะอ่านะครับเผื่อ จะอยากดู ใกล้ๆตัวเลข นั่นแหละซึ่งผมก็ สะดุดตาตรงนี้แหละตรงใบไม้ข้างล่างนี่แหละ เนี่ย ตรงข้างบนเนี่ย ใบไม้ลายไม่เหมือนกันเนาะข้างบนเนี่ย มีสองเส้นข้างล่างเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง หกหรือเปล่าในวันนี้สอง หกหรือเก้า หก เนี่ยนะครับนะจะเป็นเลขไหนก็ขอให้โชคดีกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ